ขอบคุณหัว ไปปิดเสียงไว้แต่ยามใดล่ะพี่น้อง ปิดเสียงเจ้าของไว้ก็เป็นเนาะสวัสดีจ้าแม่ติ๋มเนาะค่ะ ยายจันเป็นหยังเขาไปปิดเสียงเจ้าของไว้ ทางเป็นเถอะบัดนี้ ตูดก็บ่ไปแล้วโทรศัพท์ หน้าจอฝืด ใกล้แล้วเหลืออีก3 นาทีก็สิได้ชั่วโมงแล้วอย่าฟ้าวเป็นหยังเด้อโทรศัพท์ก็ได้เนาะ ตูดหน้าจอก็บ่ไปบัดนี้เลื่อนบ่ไป เลื่อนบ่ขึ้นฝืดเลยนะหน้าจอฝืดผ่านแล้วจ้าแม่จานโอ้ยดีใจด้วย บ่ได้เข้าไปหาแม่ติ๋มหลายมื้อแล้วเลยบ่รู้ความเคลื่อนไหวเลยจ้ะแม่ติ๋มดีใจด้วยค่ะ ยินดีด้วย ยินดีด้วยจ้า แสดงความยินดีกับแม่ติ๋มด้วยจ้ายายออนเว้าหลายเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวบอกมดไปกัด <laughs> แมนแมนเดี๋ยวบอกคำแก้วกัดข้อว่าสันว่าเดี๋ยวบอกคำแก้วกัดข้อพี่สุพันธ์สวัสดีทักทายครับ จากคุณกุ๊กสายช่างเนาะ อันสวัสดีค่ะแม่ติ๋มจากน้องบางออนเนาะค่ะแม่ย้อยไส้กรอกอร่อยปลาร้าแซ่บก็สวัสดีคุณบางออนค่ะ เปลี่ยนชื่อช่องใหม่ก็ได้นะจ๊ะน้องหยอย เปลี่ยนเป็นแม่หยอย Channel เฉยๆจะง่ายดีจะ ไปหาเพื่อนเพื่อนก็สิจำง่ายจะสิอ่านง่ายๆเนาะค่ะเนาะเอาเป็นชื่อสั้นๆ เอาแม่หยอยไส้กรอก Channel ก็ได้เนาะค่ะเนาะ แต่ที่ง่ายดี เอาชื่อสั้นๆเนาะแม่ย้อยบวกหนึ่งครับ จากลูกสมนึก อันแม่ย้อยก็อยู่ในบ้านอันยองของเรานั่นแหละ ลูกบ่าวสมนึก เมื่อก่อนนี้ก็อยู่ด้วยกันกับน้องนงนั่นแหละ อยู่ด้วยกันกับบ้านอันยองของเรานั่นแหละแม่ย้อยเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้แม่ย้อยในเด้อลูกๆเฮาสวัสดีแม่ย้อยครับเนาะค่ะ สวัสดีลูกสมนึกจากพี่นิพาพรFC บ่าวดาว บ่าวดาว สารวัน สวัสดีครับยายจันทร์ครับบ่าวดาวสารวันขอบคุณบ่าวดาวเด้อจ้าบ่าวดาวเข้ามา FC บ่าวดาวสารวันเนาะ แม่หยอยของเราก็สวัสดี คุณสมนึกค่ะ น้องสมนึก ลูกชายสมนึกเป็นพี่ชายน้องนงจ้ะแม่หยอย เป็นพี่ชายของน้องนง หล่อเหมือนกันนะคะสองพี่น้องนี่หล่อสวยเนาะค่ะ สวัสดีจ้าคุณแม่หยอยจ้าแล้วแม่ติ๋ม แม่ติ๋มกับสวัสดีแม่หยอยเด้อเดี๋ยวไปขุดจีปมเด้อเงาะป่าว่าสันว่าเดี๋ยวไปขุดจีปมเด้อว่าสันว่าโอ้ยลูกสาวบางอ่อนจะไปขุดจีปม love 34ครับ เอาไปแจไหม FC บ่าวดาวสารวัน แม่จันใกล้สิลงแล้วล่ะลูก ขอขอบใจเนาะลูกสาวบางอ่อนหัวเราะแม่มาอีกแล้ว หัวเราะทำไมเนี่ยหัวเราะอย่างเดียวเลยชอบใจใหญ่เลยเนาะค่ะกุ๊กสายช่างกับสวัสดีครับบ่าวดาววสันว่าขอบคุณเด้อค่ะ คุณกุ๊กคุณกุ๊กสายช่างที่ไม่ลืมบ้านยายจันยังมาถูก <laughs> มาเก่ามาตอนแรกตื่นบ่ตกใจหมดแมันบ่ตกใจยายจันทำไมเปลี่ยนไป ลืมเห็นความสวยของแม่ <laughs> ลูกสาวข่อย ลืมเห็นความสวยของแม่ แม่ก็อยากสวยเนาะมีลูกสาวสวยๆเนาะแม่ขี้เหร่ได้จั่งใดเนาะก็ต้องสวยตัว แม่ติ๋มดีจ้าพี่นิพาพรอันสวัสดีคุณหนานเนาะค่ะเนาะหนานเมืองเหนือสวัสดีจ้าเนาะค่ะเนาะคุณหนานเมืองเหนือคุณน่านคุณหนานนี่แหละยายจันจะอ่านเพี้ยนตลอดสวัสดีพี่สมนึกบ่าวอุดรเนาะค่ะเนาะ คุณแนวเนาะค่ะแนวส่งขนมให้หนึ่งห่อครับผมเนาะค่ะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณแม่ติ๋มสวัสดีบางออนจ้าเนาะค่ะเนาะเพื่อนเพียนเพียนกับหัวเราะความสวยของเพื่อนอีกแล้วกุ๊กสายช่างก็บอกว่าเพียนเพียนสวัสดีครับเนาะค่ะสวัสดีค่ะพี่ดาวพี่บ่าวดาววสันว่าลูกสาวบางอ่อนเพื่อนนางให้ป๊อปคอร์นมากับ น้ำหนึ่งแก้วขอบคุณจ้าเพื่อนขอบคุณเพื่อนนางคนสวยเด้อปานใดจะได้เห็นโปรไฟล์เนาะเพื่อนนั่งไม่เอารูปสวยๆใส่ให้เราดูด้วยล่ะเพื่อนเพียนก็เหมือนกันนี่แหละไม่เอารูปโปรไฟล์ใส่เพื่อนเพียนเพียน ไป เหี่ยงเนาะนี่เพื่อนเพียนเพียนว่าเพราะเป็นทั่วทีปทั่วแดน <laughs> เพราะเป็นทั่วทีปทั่วแดนนี่แหละเพื่อนฉันว่าซั่นว่า <laughs> หัวเราะที่เฮาว่าเป็นทั่วทีปทั่วแดนแม่นว่าใช่ใช่เราเริ่มเป็นแล้วนี่เพื่อนเพียนเพียนเฮาสิเริ่มเป็นไปหลายแล้วเด้นับวันก็จะเป็นไปแล้วนี่จะพาไปวัดไหนเนี่ยจะพาเราไปปัววัดไหนสวัสดีแม่ติ๋มพาม่วนหัวใจกอดกอดสามกอดจากน้องหย้อยเนาะค่ะไส้กรอกอร่อยปลาร้าแซ่บแต่ก็อ่านติดปากอยู่ดอกอ่านง่ายอยู่ เงาะป่ากินข้าวไปว่าซั่นว่าไปกินข้าวไป